ในคลิปนี้โซเจอร์กับเพื่อนหน้าโง่ของโซเจอร์จะต้องมาเอาชีวิตรอดในโหมด hardcore โดยการฆ่าเหล่า creeper ให้ได้ทั้งหมด 100 ตัว แอะแล้วไม่ต้องนับด้วยว่าครบ 100 ตัวหรือเปล่าเพราะมันเดินออกไปแล้ว โซเจอร์กับเพื่อนของโซเจอร์จะทำได้หรือไม่เอาฝนตกก่อนจะไปดูคลิปนี้กันกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้โซเจอร์และก็เพื่อนของโซเจอร์ในการทำภารกิจในครั้งนี้แล้วก็ทำคลิปวิดีโอถัดๆไปด้วยนะจ๊ะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้กดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจะสำเร็จหรือไม่ เอาล่ะเอาล่ะเหล่าทหารกล้าของโซเจอร์ทุกคนสวัสดียามเช้าด้วยหวัดดีหวัดดี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
สวัสดีครับจ่าเซลเจ้าโอ้ไออูดสวัสดีวันนี้ด้วยเหล่าทหารกล้าวันนี้เรามีภารกิจอันใหญ่หลวงที่จะต้องทำในโลกใหม่ครับกลับไปเข้าแถว
โอ้โห
โอ้โหโอ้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 
อุดอุดมาเข้าด้วยพวกนี้นี่อยู่กันไปนิ่งๆกันเป็นแม้เรากำลังมีภารกิจที่จะต้องทำกันในคลิปนี้นะถ้าพวกแกไม่อยากกลับไปทำ100 วันเก่าๆก็อยู่ให้นิ่งๆ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เจ้านายอยู่นิ่งๆเถอะอุดอุดขอล้างอุดอุดอยากให้เจ้านายโซเจอร์ทำคอนเทนต์คุณภาพบ้าง
โอ้โห
เฮ้ยไอ้นี่ก็ฉี่ราดจังเลยหยุดจะนี่
พระเจ้าฉีราชอะ
รูดซิปกางเกงให้มิดเข้าใจไหมนั่นแหละดีมากเอาละวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ challenge แบบ impossible กันบ้างวันนี้เรามีภารกิจเห็นแต่ด้านขวาแถบ slide bar แถบ sidebar ด้านขวาป่ะ
หันขวาไม่เห็นมีอะไรเลย
ขวาจอแก
อ๋อ
เรามีภารกิจที่จะต้องมาฆ่า creeper ในคลิปนี้ช่วยๆกันฆ่าให้ครบ100 ตัว
แล้วเราจะฆ่ามันเพื่ออะไร
เอาเพื่อภารกิจถ้าฆ่าไม่เสร็จแกก็จะไม่จบเกมไง
แล้วฉันจะได้กินแซนด์วิชไหม
เจ้านายเลิกห่วงกินและไปฆ่า creeper กันโอ๊ยอยากจะไปฆ่า creeper ล่ะก็ดูก่อนเราจะไปทำอะไรกันเราประกาศรายชื่อผู้โชคดีก่อนประกาศแบบ speed น้องผู้โชคดีน้องอดไปเลยจากคลิปฮักกี้วักกี้ขายปลาหมึกอาจารย์น้องบอกว่าน้องจะเอาปลาหมึกไปทำปลาหมึกช็อตรู้จักเปล่ารู้จักกันเปล่าเพื่อนๆนะรู้จักกันเปล่า
โอ
ฉันรู้จักแต่ปลาหมึกย่างปลาหมึกช็อตคืออะไร
้
ปลาหมึกช็อตไม่รู้จักเหรอที่เขาเอาปลาหมึกไปจิ้มในน้ำซอสแล้วก็กินสดๆเลยอะ
อ๋อ
กินเยอะไม่ดี
คำเตือนนะน้องๆโซเจอร์ไม่สนับสนุนเรื่องการกินสดนะถึงปลาหมึกน้องๆจะบอกว่ามันก็เป็นอาหารทะเลไม่ใช่เหรอเหมือนแซลมอนแต่อย่าลืมนะน้องๆว่ามันกินสดมันยังไม่ได้ทำการชำแหละเอาเครื่องในออกมารับรองว่าพยาธิก็มีเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นสดๆก็กินได้แค่บางส่วนนะที่มันไม่มีเนื้อข้างในอะ
พยาธิอะไรเอิร์ธอยากรู้โทษทีเอิร์ธฉันไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่ไปดูมาเขาบอกว่าไม่แนะนำเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ได้เอาเครื่องในออกอะแกคิดสภาพดิมันไม่เหมือนแซลมอนที่เขาชำแหละแล้วนะคำถามในคลิปนี้ก็คือถ้าคนดูจะต้องมาฆ่า creeper 100 ตัวทำ challenge สุดโหดหรือโหดนี้คนดูจะมีวิธีเอาชนะใน challenge นี้ยังไงนะจ๊ะอย่าลืมไปตอบกันนะจะประกาศในคลิปถัดไปและนี่ก็คือคำถามในคลิปนี้นะจ๊ะเอาล่ะเริ่มได้เลยเรารีบไปฆ่า creeper 100 ตัวกันดีกว่า
แต่ตอนนี้มันยังไม่น่าจะโผล่มา
ภารกิจเราแค่ฆ่ามันเว้ยเราต้องฆ่ามันตลอดเวลาเพื่อให้เกมจบไวๆอ่ะรีบๆฆ่ามันกันดีกว่า creeper 100 ตัวอย่าลืมนะนี่โหมด hardcore ด้วยพวกแกต ตายได้นะอย่ารีบตายกันเข้าใจไหมนี่มันเป็น challenge ที่ท้าทายมากเลยนะการฆ่า creeper เนี่ยตอนแรกคิดว่าจะแบบฆ่าด้วยมือเปล่าแต่เดี๋ยวมันจะโหดร้ายสำหรับพวกแกมากเกินไป
จับหักคอ
รู้ป่ะไอเดียมันได้มาจากไหนเนื่องจากฉันกำลังนั่งดูคลิปนั่งแคะขี้มูกอยู่เจอ VTuber น้องคนหนึ่งเขาทำกำลัง live stream ฆ่า creeper 50 ตัวฉันเลยได้ไอเดีย
หรือทำให้เหนือกว่าโดยการฆ่า100 ตัวแล้วเป็นโหมด hardcore
ตอนเช้าแกก็หยุดการฆ่า creeper ไม่ได้หรอกเพราะอะไรงั้นเหรอเพราะว่าฉันจะไปฆ่าถึงในถ้ำเลยไงล่ะ
อาจจะมีใคร
ทำลาย
เผลอตายเพราะว่าแรงระเบิดของมันก็ได้แล้วโอ้โหแรงระเบิดที่สามารถฆ่าได้เลยคนนะ one shot อะ
เฮ้ยแต่มันมีสิ่งเดียวที่ทนต่อระเบิดได้มันก็คือแว่นออฟตัสนะจ๊ะแว่นกรองแสงนะรู้จักกันเปล่าแว่นออฟตัสมีกันเปล่า
โอ้
โอ
นี่ผม
แว่น้มันกันระเบิดยังไงวะ
รู้จักดีเลย
ไปหากันได้นะเหมาะสำหรับพวกแกไอ้พวกชอบเล่นเกมทำงานหน้าคอมกันนานๆนะแล้วก็โค้ดโอเว่นรับส่วนลด100 บาทแฟนเพจใต้คลิปลงไปสั่งซื้อกันได้นะจ๊ะอย่าลืมใช้โค้ดโอเว่นด้วยนะ
โรเจอร์ฉี่แตกอีกแล้วดูสิ
ฉันจะลงไปด้านล่างเพื่อหลบจากไอ้ฉี่พระเจ้านั่น
ก็ก่อนนั้นกิสลี่ยังโดนซอมบี้ไล่ตีมาอยู่เลย
เร็วพวกเราลงมาฆ่าลงถ้ำดีกว่าเผื่อเจอ creeper จะได้รีบฆ่ามัน
โอ้ทำไมวันนี้นายไปติดโซเจอร์แทนเนี่ย
เอิร์ธเอิร์ธเบื่อเจ้านายเฮฟวี่เอิร์ธเอิร์ธอยากจะวิ่งตามคนอื่นบ้าง
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
เอิร์ธเอิร์ธเหม็นขี้หน้าเจ้านายเฮฟวี่เจ้านายเฮฟวี่ไม่เคยดูแลเอิร์ธเอิร์ธดีเลย
โอ้ดูแลดีได้ไงแกกินเยอะจะตายกินเยอะเกินไปกินเยอะจนโลกแตกได้เลย
เฮ้ย
ด้วย
ฮักกี้วักกี้โอ้ยฮักบอกไปบอกฮักกี้วักกี้
ฮักกี้วูกี้
โอ้เยลี่
เอิร์ธเอิร์ธกล้าอย่านี่โหมด hardcore โหมด hardcore น้องอย่าเดี๋ยวน้องลงลิตาย
เดี๋ยวหนูช่วย ไม่ต้องห่วง
โอ้
นักล่า monster monster hunter
ใครยังไม่มีท็อตมาเอาไปเร็วๆรีบไปฆ่าไอ้ creeper กันดีกว่า
โอ้มันหายไปไหนกันนะ
โรเจอร์ฉันเอานี่มาให้นายด้วย
เราจะฆ่าได้วันนี้เราจะฆ่าได้ครบ100 ตัวหรือเปล่าวะเรายังไม่เจอสักตัวเพราะเขาว่ากันว่าพอทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ชอบออกมาให้เราฆ่าเฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปขุดไม้ข้างบน
โล่ ฉันต้องการโล่เอาล่ะโล่นี่แหละคือสิ่งที่ช่วยกันระเบิดเลยล่ะ เรายังไม่ได้เตรียมอาหารเลยเราเริ่มมาเราจะลุยหาย creeper แล้วอ่ะเฮ้ยฉันเจอตัวแรกฉันต้องได้ first blood
มัน
โอ้เราไปเจอมากันหนุ่มๆโอ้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 ยตายมันระเบิดตายไปแล้ว
เอาละ ถือว่านายไม่ได้เพราะนายไม่ได้เป็นคนฆ่ามัน
ข้างบนมืดแล้วอ่ะ
นี่มัน เฮ้ยกล่อง spawner ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยได้ดาบอ๋ออ๋ออ๋อ ฉันต้องทำลายมาทิ้งฉันจะตายไม่ได้นี่เอามานี่เลยดูเปล่าจะได้ดาบอะไรมาดาบ damage 11เลยนะ
เอ้ยฟ้าผ่า
creeper creeper จ๋าแกไปอยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
ไม่มี creeper เลยอ่ะ
หายไปไหน
เรามาคนเดียวเราจะตายได้โดยไม่มีเพื่อนโซเจอร์ว่าโซเจอร์ไปไล่ฆ่าตอนกลางคืนดีกว่าในถ้ำอันตรายเกินไป
โอ้เจอ
มาแล้วของกระไหน
นี่ เอาไป
โอ้แกไปเอามาจากไหนเนี่ย
ตัดต้นไม้ข้างนอกเกือบทั้งหมด
โอ้ ยอดไปเลยนี่มันไอเสบียงอาหารกิซี่เฮฟวี่
เรา
อะไร
ใครอยากได้เอาไป
เฮ้ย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 เอ้า
แย่งกันเด็กกำลังคิดว่าแบบโอ้คลิปนี้น่าจะยาวยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลยมันคือแผนของพวกเราเราจะไปไล่ฆ่ามัน100
เออ
ตัวภายในคืนเดียว
โอ้โห
เราช่วยกันฆ่าได้
คิดการใหญ่มาฆ่ามัน100 ตัวภายในคืนเดียวเลยโอ๊ตโอ๊ตเปียกฝนโอ๊ตโอ๊ตตัวแฉะ
เฮ้ยไปก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ยผีตามมาวิ่ง
ทำไมดูมีเรื่อง <laughs> มีปัญหากันจัง
หนูมาแล้ว
<laughs> ฆ่า creeper น้องอยู่ไหนน้องโลลิอยู่ไหน
อยู่แถวที่เดิม
โอ้
โมมากันแล้วมากันแล้ว
หิว
มันไม่มี creeper สักตัวเลยเว้ย
เฮ้ยตะวันใกล้ขึ้นแล้ว
เอ้ยขอตัวแรกเราเจอขอ
ใครมีกระดูกไหมอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
มีกระดูกเปล่า
เออเฮ้ยไอ้นี่ก็ creeper แต่ตัวมันเล็กอะนับปะวะ
เฮ้ยฉันจะตายช่วยด้วย
โอ้โหโอ้ยจะตาย
โอ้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 
อะไรวะเนี่ย
แรงเลย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ลองหนนะ
<laughs> อย่าตายนะเฮ้ยหมู่บ้าน NPC เข้าหมู่บ้านเร็วเข้าหมู่บ้านเร็ว เอาของมานี่คือการปล้น
นี่ มีชุดเกราะให้ด้วย
โอ้เจอขา
มีเหล็กอีกไหมอ่ะโอ
โอ้โห
้ยเบอร์รี่
ไม่อดอยากแล้ว
เฮ้ย ของดีเฮ้ยมีแหวนด้วยแหวนแต่งงาน
ของเราดีกว่าของเราดีกว่า
ไม่มีกล่อง
และผมก็มีของพอที่ผมจะทำสิ่งนี้ได้
เจ็บจับปืนอีกฮะ
เฮ้ยนี่ไงกล่องกิลลี่เนี่ย
ของดี
โอ้โหไม่น่าภูมิใจเลยของในกล่อง
เอา ปืนยิง creeper เลยเหรออยู่ไหนเอ่ยที่รัก
เฮ้ยมองอ่ะ
เอออยู่ไหน
creeper creeper เราเจอมาแล้วอ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
อ้าวอุดอุดมันโดนลาวาตายมากลายเป็น pork chop แล้ว
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
เอิร์ธเอิร์ธยังไม่ตายเอิร์ธเอิร์ธกลายเป็นกันเนี่ยงั้นเราหาด้านบนไปส่วนที่เหลือหาด้านล่างไปเฮ้ยแกไปอยู่ไหนกันหมดวะออกมาที่อยากโดนระเบิดผมไม่ออกมาวัดตอนเล่นปกติระเบิดเอาระเบิดเอา
เราเซียนมากจะโดนระเบิด
เฮ้ยลูกกิซี่
ตีไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะขึ้นไปหา
โอ้หนูขออาหารหน่อย
ที่สูงอะกิซี่ไปเฮ้ยเดี๋ยวอี้เพิร์ดฆ่าไปตัวหนึ่งนี่หว่า2
โอ
ตัวแล้วนี่แหละศูนย์รวมจัดเขาจัดปาร์ตี้โยกตูดกันที่นี่ไอพวก monster ตอนกลางคืนอะ เนี่ยดูขนาดยังไม่มืดเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ย
โอ้โหอ่ะกิลลี่นี่มีปลาให้หน่อย
โอ้โห เฮ้ยนี่มันแหล่งฟาร์ม creeper
ว้าว thank you
เอาตัวนับนู่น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 ยิงมาเลยเอ้ย
เอ๊ะ
ไป
เอาปืนยิงไกลๆเลยเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ย เอาจุ๊บฮู้
เฮ้ย skeleton เต็มเลย
เฮ้ยมันมาปาร์ตี้กันพอดีเลย
เฮ้ย creeper ตรงนู้น
วันนี้เรามาสงกรานต์ก่อนกำหนดไอ้ฮักกี้ยืนยิ้ม
เฮ้ย creeper อีกตัวอยู่นู่น
ข้ามาล้างเผ่าพันธุ์ creeper 100 ตัว
โอ้ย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 อย่าให้มันระเบิดอย่าให้มันระเบิดอย่าให้มันระเบิด
คุณเพิร์ดเอาแร่เหล็กไปเอาไป
ครับ
craft ปืนกับกระสุนเพิ่มให้ทุกคนเอานี่ไป
เฮ้ยมันสองตัว
เฮ้ยเราไปตั้งหลักในปราสาทกันได้นะแล้วเราค่อยออกมาไล่ฆ่าออกมาข้างนอกเนี่ย
ว้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวเฮ้ยบอส
เอ้า
บาดแล้ว
โอ้ยวิ่งหนีเอาตัวรอด
ไม่เป็นไรผมมีปืนผมมีปืน
เอาเลยเพื่อน
มันจะ
ลอยผมหน่อย
ฆ่ามัน
ลอยผมหน่อย
โอ้ยโอ้ยตีแรงมาก
โอ้ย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 
ฆ่าลูกสมุนให้หน่อยฆ่าลูกสมุนให้หน่อย
โอ้เรา
โอ้ยจะตาย
ออกมาเฮ้ยพี่ออกไปไปยิงมันต่อ
โซเจอร์
ฮิวเสร็จก็ไปยิงมันต่อดีแล้วอย่าตาย
ตรงนู้นยังเจอปราสาทอีกหลังหนึ่งอ่ะ
body block body block <laughs> เราฆ่าไปกี่ตัวเนี่ย3 4 5 6 7 8เราฆ่าไป8ตัวเองอะสว่างสวัยด้วยรัศมีแห่งธรรมะพ
เอาเลยเหรอ ว้ายเกิดอะไรขึ้นวะ
วกแก จะเข้ามากันไม่ได้พวกผีร้าย มันออกมาปาร์ตี้แล้วรีบไปปั๊มก่อนเร็วเฮ้ยเฮ้ยโดนบนตัวจุ๊บอีแหละ
โอ้ยเจอลูกมันอีกแล้ว
ไอตัวเขียวตัวเล็กไม่ต้องไปยุ่งมันมันยังเจริญเติบโตไม่พร้อมไม่นับ
ไม่นับว่ามันเป็น creeper
มันหนีไปปาร์ตี้กันที่ไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> ยิงกันไปไหนดังเราเลยนอนละเละ
ว้าย
โอ้โหตัวเล็กตัวเล็กตัวใกล้
วันละบตัว
มีแต่เด็กน้อย
ตัวเล็กฆ่ามาด้วยเอาเชื้อเพลิงมาไปทำกระสุนให้พระเจ้าแหละ100 ตัว100 ตัว100 ตัว
อุ้ย
จิ๋วโอ้
อุ้ย
จิ๋ว ฉันว่า
เฮ้ยจิ๋วเต็มเลย
ตัวจริง
นะที่มันไม่ยอมเกิดเพราะมันทับกับไอตัวจิ๋วเนี่ยเฮ้ย
แบบเดียว
อะไรลอยวะเนี่ย ไอ้บอยมันออกมาแล้วมันปล่อยของลงมาข้างล่างอ่ะ
โอ้ยตรงนั้นสามตัวเลย
อุ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
อะไรวะน้า
ช่วยด้วย
โอ้ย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 
สู้ๆโซเจอร์ตายแล้วว่าแกสู้ๆแล้วตายจริงด้วยแหละไม่ได้โกหก
ยิงมันดิ
โอ้ ย
เดี๋ยวเรายิงมันอยู่เดี๋ยวช่วยยิงหน่อย
ฉันมองไม่เห็นมันเลยอ่ะ
มองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นอ่ะ
อ้าวดิ
เห็นหลักฐานไหมคนดูหลุมศพสหกล้า
ใครมันปลุก
ไม่กัน
วิธีชุบชีวิตทุกคนต้องกดไลค์วิธีการชุบชีวิตโซเจอร์ขึ้นมาเรามีวิธีชุบชีวิตโซเจอร์นะเราต้องให้คนดูกดไลค์ไงคนดู
โอ้ย โอ้ยไม่โดน
ขอคนละไลค์น้องๆเด็กๆขอคนละไลค์เราจะกลับมามีชีวิตโอ้ I'm back from the dead ขอบคุณมากเราที่กดไลค์ให้น้องบอก hardcore หรือเปล่า
โอ้แย่แล้วกระสุนหมด
มองเป็น The Rock แล้ว
โอ้ยเด็กน้อย
ไอ้ก็บอกแล้วไงมันคือ hardcore จริงแต่ว่าเป็นเพราะน้องๆกดไลค์ขอบคุณมากๆเลยครับโซเจอร์เลยกลับมามีชีวิต
เกี่ยวอะไรวะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ขนาดมีปืนยังทำอะไรไม่ค่อยได้เลย
เฮ้ย creeper ตัวใหม่แล้วใครเอาหินมาเผาปัญญาอ่อนเนี่ย
เพื่อน เอ้ยอย่าดูถูก
เผา ทำไมมันไม่จำเป็นเลยแกทำอะไร
นี่นี่แล้วไปแล้วไป
พวนลิปโป้ ไป
เฮ้ยแต่เรามีถ้ำอยู่ลงไปขุดกันเถอะ
ไอ้อ้วนแกไปขุดเหล็กน้องโลลี่กับไอ้กิซซี่เฝ้าตรงนี้เอาไปโยฉันกับโซเจอร์เอ้ยฉันกับไอ้เจ้าพระเจ้าจะไปล่าไอ้ creeper เองเอาพวนลิโป้ไปเอาพวนลิโป้ไป
โอ้ ย
ลิโป้เผยเสียน
โอ้ยเพิ่งสองเอง
ลิโป้ป่วยเซียน เฮ้ย
นี่ไง creeper เกิด
โอ้โหโอ้ย
อุ้ย แย่ละ แย่แล้วจะไม่ปล่อยแรงมาไม่รู้ 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26ตัวเองนั่งนับนิ้วเลยโซเจอร์ตกเหล็กมานี่ไอ้เจ้าชาเขียว
โอ้นี่ไงทำจริง
ฉันต้องการแกเพื่อให้ challenge นี้บรรลุได้
อุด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 เอาเฮ้ยอุดไม่ได้
เล็ก
ใครมีดินปืนอีกไหมอ่ะ
เสือ ไม่ของไม่มี
เอาไป
ฉันมี
หรอ
เฮ้ยเนี่ยพอดีเลยนี่ได้มาแล้วนี่
โอ้โห
เวอร์ชันอัปเกรดวางไหนดิ
เจาะเลย
ดูดิดูดิ โอ้
มานี่เลยไอ้พวกขุดบิตคอยน์ทั้งหลายนี่ไอ้พวกขุดบิตคอยน์ลงไปเลยอยากขุดใช่ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ เอ้ยแป๊บนึงกินก่อนกินก่อนเพราะฉันหิวมาก
โอ๊ยว้า โอ้พระเจ้า
ฝาก ได้ก็ฝากหน่อยฮะ
ทำทางขึ้นให้อยู่แป๊บนึงทำทางขึ้นให้อยู่
เอเว่
โอ้ โหโอ้ย
อ ย่าช้าเอา
เฮ้ย
มีปลาลูกลงมา
เฮ้ยมันมาแล้ว yes sir
อะไรอ่ะ
ตายซะว้าวไอตัวจิ้วแกมันจะไม่ได้เราจะไม่สนแกหรอกแม่แกตายแล้วปล่อยให้เจ้าพวกนั้นลงไปหาแร่ไปพวกเราไอเขียวงั้นเต็มเลยเฮ้ยมันเต็ม
โอเค
หน้าตัวอ้วน
เลยเนี่ยมันออกมาเพียบเลยรีบฆ่ามันเร็ว เอาดาบลิโป้ไป เอาดาบลิโป้ไปมันจะสว่างแล้ว combo กำลังจะหมดไป
ทำปืนได้ทุกแบบแล้ว
ผมอยากได้ซอชา
โซเจอร์อยากได้ RPG
เห็นในมือใช่ไหมเอาเปล่าเอาเปล่า
เฮ้ฮะ
อินฟินิตี้ทำอะไรนะเอาเปล่า
โอ้ ฉันจะยอมแกไปก่อนเจอแกแล้วมันจะปล่อยขี้มาไม่หยุดเลย
มันกำลังสร้างกองทัพในการขี้เหรอ
ขี้รอบเลยโพดติง
โอ้ยเราต้องฆ่าอีกกี่ตัวเนี่ย
ไปตายซะ
ครับปืนอะไรไปใช้กันบ้างอ่ะ
ไม่มีความแม่นเลย
เฮ้ยตายแล้ว
โอ้โอ้
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เว้ยไอเฮฟวี่มันเป็นเรื่องอยู่แค่
ฉันไม่มีของกินติดตัวเลยอ่ะมีแต่เนื้อซอมบี้อ่ะอ่าฮะ
ถ้ามันตกมาแผ่นดินไหวแน่นอนเลย
ทำไงดี
มาแล้ว
ดูเลือดมันดิมันจะไม่ช่วยเหรอมันจะช่วยตัวเองไม่ได้เลยตอนเนี้ยไอ้พระเจ้ามาก็นั่งครับของ
โอ้ยได้เถอะ
เดี๋ยวเกลี้ยงแล้ว
เฮ้ยมา
เจอกินนี่กับดักนี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
หมดไวจังวะ
กินนี่ฉันเป็นไอเดียที่ดีกว่านั้น
นี่ผมมีสิ่งนี้ผมคราฟนี่มา
ค่อยๆขุด ค่อยๆขุดแล้วค่อยๆเดินขึ้นไปเลย
ว้าว
เฮ้ยพี่แต่โดนทีเดียวน่าจะตายเลยอ่ะ
เหล็กอยู่ไหนขอดูไม่มีเหล็กแล้ว กิสลี่แกตายมันเราจะไม่ชุบใครอีกต่อไปแล้วแกจะกลายเป็นวิญญาณอยู่ที่นี่อิลี่
โอ้ไม่นะ
ขอดูวิญญาณแกหน่อยดิ นี่ไง
ยิดเลย นายได้กับวิญญาณสิ่งละเหาะนี่ไปเลยอุ้ย
เอาล่ะคนดูในเมื่อมันเป็น
เอาไป
hardcore กิซี่มันตายไปแล้วมันจะไม่มี
เฮ้ย creeper
เดี๋ยว
ขามัน
จริง
ไอ้นี่เป็นไอ้นี่กิสลี่
เอ้ย
เอาละ
ฉันแค่ไม่อยากให้มันตายแล้วมันนั่งเฉยๆมันน่าสงสารฉันเลยให้สาปให้มันเป็น creeper แกจะฆ่าใครไม่ได้นอกจากกินแล้ววิ่งเข้าใจไหม กิซซี่ตายไปแล้วมันกลายเป็น creeper ไปแล้วอ่ะเอ้ยอย่างน้อยมันจะได้อยู่กับเราไงมันจะได้ไม่เสียมันจะได้ไม่สูญเปล่า
ไปล่า creeper กันต่อ
อากิซี่เอานี่เอารีบไปโล่เวลาต้องการโล่ฉันเรียกแกแกต้องมาวางโล่ให้ฉันใช่ไหม
โรเจอร์นี่ฉันทำการคราฟสิ่งนี้มา
ว้าวฉันขอแล้วกันนะ
มาเนี่ย
เฮ้ยมึงกินแอปเปิลทองทำไม
เอาเฮ้ย
ไปดีกว่า
กินแอปเปิลทอง
ไปดีกว่าไปดีกว่า
อย่าปล่อยไว้เลยมันนะ
แกไปอยู่ไกลๆพวกเราเลยนะ
จะเป็นตัวปั่นป่วน
แกตายไปแล้วใครตายจะได้กลายเป็น creeper หลังจากนี้
โอ้
นี่อาจจะเป็นแนวทางมันก็ได้นะเว้ย จะติวเหรอ
ไม่เป็นไรเนี่ยมันทอง
โอ้ยมันกินมันจะ เอามาดีเลย โอ้ยเฮ้ยมันเสกแอปเปิลทอง
เอาคืนมาอย่าโกงอย่าโกงจะบ้า creeper
เนี่ยโกงเนี่ยเต็มตาเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้ของ creeper
มันเป็นของของมันมันเป็นของเสกของมันมันไงมันก็ตายไปได้มันกินเล่นไป
เฮ้ยเมื่อไหร่ไปยิงเนี่ยมืดแล้วไปหา
เอ้ย
creeper กัน
มันเป็น creeper ให้กิซี่มันเรียกดิ
เรียกเหรอ
ไปเรียก creeper มาหน่อย
ไม่เรียก นี่แน่
ไปเรียกเพื่อน creeper แกมาหน่อยจะได้ฆ่ามันง่ายๆหน่อย
โอ้ ย
เจ้ามันนั่นเหรอ
เออเรียกมาหน่อยเรียกมาหน่อย
โอ้เรียกแล้วมันไม่มาเห็นไหมไม่มีมอนสักตัว
เราลองไปดูอีกโซนตรงนู้นไหมตรงนู้นก็มีพื้นที่เรียบราบเรียบอย่างงี้ไง
น่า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 ลูกข้าน่าน่าน่าลูก
ไหนกัน
ก็เลยเออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ตกใจคิดนี่
มาช่วยแล้ว
เฮ้ยระเบิด
โอ้น้อยน้อยขอร้อง
โอ้โห
ฆ่าไปกี่ตัวเนี่ยนับสิ
1 2 3 4 7 8 9 10 11 12 13 14
47 ตัว
พวกแก
โอ้ยยังขาดอยู่
ช่วยฉันฆ่าหน่อยได้ไหมถ้าพวกแกช่วยฉันฆ่าเราจบไปแล้ว
ผมไม่เจอเลยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว 47 48 แล้ว
ช่วยด้วยว้า
เพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่นนะเห็นไหม
ช่วยด้วย
นี่เรามีสิ่งนี้
No!
บัง
ช่วยด้วย
วิ่งตัดหน้าใครสอนวิ่งตัดหน้าวะ ใครสอนเฮ้ย สนุกไหมครับ
ช่วยพวกเราด้วย
ช่วยพวกเราด้วยพวกเราโดนสาปแล้ว
สนุกไหมครับ
ช่วยพวกเราด้วยฆ่าให้หมดนะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมอยู่ในนี้แหละผมพอละผมอยู่ในนี้ละ
ไปฆ่าต่อให้ครบ100 ตัว
ไม่เอาผมอยู่ในนี้สบายดีผมนอนแล้ว
พวกเราจะได้โดนถอนคำสาปนะ
เราข้ามไม่ได้แล้วเหรอ
แบบโอ้ย
48 ตัวแล้วเร็วจะได้จบคลิป
บ้าไปแล้ว
ไปไล่ฆ่ามันแล้วไปผลักดันให้มันไปฆ่าต่อ
คือพระเจ้า
โอ้
เดี๋ยวมันยิงเราเอง
ย
เร็ว
นี่เรามีสิ่งนี้เดนไมต์ไปเลยทำอะไรได้ไม่รู้นะพาไปละ
เร็ว เร็ว เร็ว
โอ้โห
เร็วเร็วว้าย
ไม่นั่นไงตายเพราะระเบิด
วิ่งเข้าบ้าน
ไปฆ่ามันเร็ว
ตายแล้วขอฮิวก่อน
creeper 100 ตัวเอง
ดูจากลักษณะแล้วไม่น่ารอด
ตาย ตาย เป็นบ้าแล้ววะ ชอบตายกันหรือไง
เฮ้ยยิงมาถูกตัวใช่ไหม
กินลีกนี้ไป
เราจะให้ทำยังไง
มาแล้วมี super mega สกี้ฟันนี่โมเม
ไปให้สุดหยุดไม่อยู่
หุบปากเลย
เฮ้ยไปฆ่ามันดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หาไม่เจอสักตัวเลย
อะไรข้างหลังเรามาเกิดอะไรขึ้นวะน่ะวันล้างโลกอ่ะ
ไม่ชอบพระเจ้า
ทำไมอ่ะโอ้ย
โลกแตก
ฆ่าไปกี่ตัวเดี๋ยวฉันฆ่าไป32แล้วพวกแกทำเหมือนฉันแล้วเราก็จบเกมไปแล้วเว้ยไล่ตามไล่ตาม creeper ไล่ตาม
ตามมาเที่ยวไป
เอาจะมาตามตากล้องวิ่งตามอยู่เนี่ยตามสัมภาษณ์เนี่ย
ใช้ยาสีฟันอะไรแค่นี้
ใช่แล้วเมื่อไหร่จะฆ่า creeper ครบร้อย
จะไปทำไมฮะ
ผมไม่ยิงแล้วผมเข้าหมู่บ้านแล้วผมบาย
ฮะเฮ้ยยิงดีๆ
ผมเลิก
ถ่ายมาชั่วโมงแล้ว
หาไม่เจอโว้ยมันไม่เกินสักตัว
ไม่เชื่อ
เนี่ย skeleton เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอนู่นสองตัวเจอแล้ว
เร็ว หาที่โล่งๆแล้ววิ่งยิงมาดิวะ
โอ้ยเหนื่อยท้อตายตายโดนยิงกันเองโอ้สภาพ
เราไม่สามารถให้ความช่วยเหลือเพิร์ดได้เราได้แค่วิ่งต่อยๆตาม อย่างนั้นแหละอีพัด หามันแล้วยิงมันต่อเนี่ย62ตัวเนี่ยยิง
63
นับเองเลยคนเดียวยิงอยู่คนเดียวนับเลยนับไปเลย63แล้วทำไมฉันวิ่งยิงอะฉันได้ตั้ง32แล้วพวกแกยิงวิ่งยิงกันได้อยู่แค่นี้วะ
ก็มันไม่เจอ
ไม่มี
เฮ้ยนี่
นี่
ไม่เจอเลย
เต็มเลยเต็มเลยอยู่นี่นี่ตามมานี่ตามมา3น่ะ6
ไหน
4 6 5 6 6ยิงไป
เรื่องดิ
6 7
โอ้โห
63ไปแล้วเอ้ยนับเองเดี๋ยวมันงง
โอ้โห
ริสกี้
65
สับสน
66
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ไอพระเจ้านี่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 นู่นนู่นไอมันเกิดไม่ใช่พวกเรานู่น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 
ตรงนั้น
นั่งอะไรยิงเลยยิงเลยเฮ้ยไปฆ่ามันสิจะได้จบจบไอ้เพิร์ดไอ้เพิร์ด
แซนเดช โอ้ยกู
ไม่ไหวแล้วตายไปเลยไปอยู่ฉันเล่นต่อ
โอ้ ย
อยู่ฉันเล่นต่อเอง
ขอยืมวิญญาณเปล่า
นี่ ยืมวิญญาณอย่ามาเล่นต่อเองแกไปเป็น creeper เลยแปลไม่ไหวแล้วช้าจังเลย
โกงมันไม่มีอ่ะมันไม่มีเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันหาเองเดี๋ยวจะเจอเล่นต่อเองคนเดียวไอ้นี่มันช้ามันลีลา
2 ชั่วโมงก็ไม่จบ
แบนนี่มัน
เหลือตัวจิ๋ว
creeper ฆ่า100 ตัวแล้วพวกแกต้องช่วยไงเดี๋ยวพวกแกกลับไปตายก่อนนะ
ก็มันไม่เจอ
ถือว่าไม่ผิดกฎนะเพราะว่าเราเจอยืมวิญญาณไอ้เพิ่มมาเล่นต่อเอาเลย
แล้วผมฆ่าคนแล้วผมยืมวิญญาคืนได้ไหม
แล้วทำทำไมอ่ะทำไปแกก็ไม่ยอมไปไล่ฆ่ามันไม่มีความกระตือรือร้นเอาซะเลย
อ่ะ
เหมือนแย่งส่วนบุญกันอยู่แล้วไม่มีใครมีอยู่อันเดียวอ่ะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
เอ้ยมันเอาเครื่องสแกน creeper เราไปแล้ว
เฮ้ยฉันให้เองนี่เครื่องสแกน creeper เหรอโหมันอยู่ใต้ดินกันเยอะเฮ้ยถ้าลงไปใต้ดินได้หมดเลยนะเนี่ยแถวเนี้ย
นี่มันทุ่งดอก
มันเป็นลูก creeper ตามหลังอยู่เลย
6 9
ไอ้ทุ่งดอกลาเวนเดอร์โอ้ เฮ้ยเอ้ยหน่วยซุ่มยิง
เด็กน้อยยา
อย่าให้ฉันตายด้วยธรรมชาติไม่งั้นถือว่าตายจริงต้องหาที่โล่งๆ
ไอ้พวก aimbot อีกแล้ว
aimbot เหรอเฮ้ยพลิก โอ้
เอ้ยสไปเดอร์แมนตามอยู่
อะไรวะ
เฮ้ยปรากฏการณ์เมื่อกี้ฉันเห็นบางอย่างฉันจะตาฝาดไปหรือเปล่าเออเจอหรือเปล่าฉันเห็นอะไรเมื่อกี้ฉันเห็นปรากฏการณ์ creeper บินได้อะไรก็ไม่รู้แล้วนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วอย่าสร้างความวุ่นวายดิ
ไอ้นี่มันบาดดาบ้าของเราเอสกิโมนี่นะ
10 10 6 8 8 7 2แล้ว
สุดเลยเท่าไหร่ครับ
สมกับเป็น 100ตัวจริงคอนเทนต์
อีเดียว
hardcore ทาง hard
ผมขอร่างคืนได้ยัง
อะไรไม่ได้
ทำไม มันคือร่างผม
ลีลาคุณอะ ลีลาให้คนได้กระตือรือร้นอย่างผมดีกว่า
ลีลาอะไรผมว่าหาไม่เจอคุณก็หาไม่เจอเหมือนกัน
อย่า
ไม่ต้องอย่าคนคุณเองยังหาไม่เจอเลย
มาลีลา ไม่กระตือรือร้นหลัก
ที่แน่
นั่นไงสองตัว
ฐานคาตาให้เด็กเป็นคนโหวตเลยเฮ้ย
ตายดินี่เห็นไหม
เฮ้ย
นี่ตายตายโอ้ยโง
เฮ้ย่ เฮ้ยดูมันวิ่งดิ ดูมันวิ่งเยี่ย
โอ้ยโอ้ยโง่โอ้ยโอ้ยโง่นี่
เฮ้ย
เห็นไหมแล้วคุณก็เอาร่างผมไปตาย โอ้ยคุณน่ะขโมยของไปเรื่อยนี่แน่
เดี๋ยวตัวไหนไหนจะตายไป creeper แล้วตัวไหน
โอ้ยต่อยกันต่อยแย่งตำแหน่ง
เอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้า
แม้แต่ creeper ด้วยกันยังไม่ชอบหน้านายเลยโซเจอร์
73 ตัว
เราเหลืออีก
ถ้า <clears throat> อีกสัก2คนข้างล่าง3คนข้างล่างขออีกสัก2คนแบบยิงอีกสัก10ตัวสัก20ตัวอย่างเงี้ยนะ
แก
แหละ
จะบน
ไร้ประโยชน์
<laughs> เดี๋ยวอย่าด่ามันโดนเกลือ จบแล้วเกมจบแล้วเราตายหมดแล้วไม่โกงอีกต่อไปแล้วตายคือตายแค่นั้นแหละใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่บ้างนะ เหลืออีกตั้ง27ตัว
ดู เงียบแปลกคนที่ฆ่าได้เยอะถูกทุกอย่างพูดถูกทุกอย่างแล้วก็ที่เหลือก็ไล่ลงไปแล้วกัน
ไอเดียมปล้นล่างไปด้วยไม่แฟร์
ก็แกไม่ยอมไปรีบฆ่ามาถ่ายร้าน
โอ้ยปัญญาอ่อนแล้ว logic ที่ไหนเนี่ย
คนฆ่าเยอะสุดถูกเสมอคนลงมือทำน่ะ <laughs> น้องบอกหนูพูดอะไรก็ไม่ถูกเลยสิ คนที่ทำสุด
เออ
น่าสมเพชที่สุด น่าสมเพชที่สุดทำไม
แย่
ทำอะไรลงไปเฮเว่
ฉันทำอะไรฉันไม่ทำอะไรเลยไม่
อีซี่ทำไมไม่ช่วยพวกเราเลยอะปล่อยให้พระเจ้ากับโซเจอร์แบกภาระ
มันไม่เจอฮะ
ดู scoreboard ดู scoreboard ไปแหกตาดู scoreboard
เจอไง
หนีมาต้นไม้
เสก เจ้านายทำเอิร์ธผิดหวังเอิร์ธดูมาตลอดเจ้านายมาช่วยงานโซเจอร์กับพระเจ้าเลยเจ้านายยิ่งใจไม่ดีไม่ต้องมา
ช่วย
อะไรเอิร์ธไม่รักเจ้านายแล้วเจ้านายขี้เกียจเจ้านายเอาเปรียบคนอื่นจะได้เอารัดเอาเปรียบเอิร์ธไม่ชอบเอิร์ธจะหนีมาจากเจ้านายเอิร์ธจะหนีออกจากบ้านแล้วจะไม่กลับมาหาเจ้านาย happy อีกเอิร์ธขอลา
แล้วแกได้ฆ่าทั้งตัวป่ะ
เจ้านายแย่มากเลย ถอยเปล่า
พูดคนอื่นไม่ใส่ไม่ดีตัวเองไม่ทำอะไรเลยแท้
เจ้านายวิ่งทำให้คลิปนี้ประสบความล้มเหลว mission fail
โอ้ยหมูตัวนี้นี่
บังทำไม เป็นโรคอะไรบัง
Mission fail ล้มเหลวทำไม่ได้นะครับฆ่า creeper 100ตัวจริงมันก็ไม่ยากหรอกใช่ไหมคนดูเผื่อเล่นคนเดียวจะน่าจะเล่นง่ายกว่าหลายคนนะอ้าวล่ะคนดูสำหรับ challenge คอนเทนต์ฆ่า creeper 100 ตัวของเราก็ไม่สำเร็จนะจ๊ะในคลิปนี้แอบไม่เป็นไรเราเล่นเอาสนุกหวังว่าน้องๆจะชอบนะสามารถไปลองหาทำกันได้แล้วถ้าทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงก็มาเม้นบอกกันได้นะจ๊ะเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากๆเลย
หรือถ้าใครซาดิสพอก็เอาสักพันตัวแล้วกันนะ
ใครที่ดูมาจนจบในคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์แนว challenge ของเราคอนเทนต์แบบแนว Impossible อะไรอย่างงี้เบื่อคอนเทนต์เก่าๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เม้นบอกกันได้นะจ๊ะสนับสนุนพวกเราหน่อยนะช่วงนี้ขาลงอยากจะกลับไปเหมือนเดิมจังเลยและก็คำถามตอนต้นคลิปอย่าลืมไปตอบกันได้นะจ๊ะลงไปอ่านใต้ description ได้เลยและเป็นผู้โชคดีจะมาอยู่ในคลิปถัดๆต่อไปนะจ๊ะก็ต้องดูเอานะว่าจะประกาศในคลิปไหนสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายด้วยเสียงน้องโลลี่เหมือนเดิมน้องโลลี่บ๊ายบายคนดูหน่อย
บ๊ายบาย